ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ลำโพงบลูทูธนะครับ ยี่ห้อ HARMAN Kardon รุ่น ONYX Studio 5 นะครับ สั่งจากเว็บ Shopee ได้มาในราคา 4,403 บาทนะครับ กล่องนี่คือ เราได้ทำการแกะมาก่อนนั้นแล้วครับ ใช้มา 1 สัปดาห์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูของข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น อุปกรณ์ กล่องของแถมนะครับ นี่ครับจะอยู่ด้านนี้ นี่ครับผมยังไม่เอี่ยมมอง ตัวนี้จะเป็นปลั๊กสายไฟนะครับ ปลั๊กเสียบเหมือนกันนะครับ ให้มา2สายเน้นๆเลยนะครับ สงสัยจะเป็นตัวสำรอง ของแถมยังมีนะครับผม สายชาร์จนี่คือเยอะมาก ผมจะเทให้ดูดีกว่า นี่นะครับผม จะมีสมุดคู่มือนะครับ เป็นสีดำเล่มสีดำ ขนาดก็ไม่หนามากนะครับแต่ไม่ต้องเปิดครับ แล้วก็ นี่ครับสายตัวแปลง ไฟนะครับขนาด 1.5 แอมป์นะครับ 100 ถึง 220 โวลต์นะครับ รับกำลังไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็เป็นปลั๊กไฟแบบ นี้นะครับ 10 แอมป์ 250 โวลต์ ตัวนี้ก็สามารถเสียบกับ เต้าไฟปกติได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะรีวิวให้ดู นี่ครับ นี่ครับผม เสียบเข้าได้นะครับ ปกติ ให้ความแน่นอยู่นะครับ ครับ นี่นะครับผม สายปลั๊กที่แถมมาให้มีจำนวน 4 สายด้วยกันนะครับ นี่ครับผม ขนาดหัวก็แตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะผอม ขนาดนี้ก็จะเป็นแบบตัวเต็มครับปกติ นี่ครับ แถมมาให้ 4 สายด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว ลำโพงครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ประมาณเกือบ 5 กิโลได้ นี่นะครับผม นี่คือสัญญาณบลูทูธ ลบนี่ก็คือลดเสียงนะครับ ส่วนปุ่มตรงกลางนี่คือเป็นปุ่ม power ครับปิดเปิด หมายเลขบวกนี่คือ เพิ่มเสียงนะครับ ขนาดเสียง ส่วนตัว สามเหลี่ยมนี่คือเป็นตัวปุ่ม next นะครับ วัสดุก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีรูเสียบนะครับ3รูด้วยกัน เดี๋ยวรีวิวการเชื่อมต่อ บลูทูธ ระดับแรกนะครับ กดที่บลูทูธ กดแช่นะครับ1ครั้ง แล้วก็ กดตัวลำโพงนะครับ ที่ปุ่มกลาง นี่ครับผม power กดแช่1ครั้ง จะมีไฟสีขาวกระพริบนะครับ1ครั้ง แล้วคราวนี้เรากลับมาดูที่โทรศัพท์ จะขึ้นรุ่นว่า ผมเคยเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนี่ครับ HK Onyx Stereo 5 กด1ครั้ง นี่ครับ จะมีเสียงดังขึ้นนิดนึง คือเชื่อมต่อแล้ว คราวนี้เราก็จะทำการเล่นเพลง มาฟังเสียงกันครับ
เพลงที่มัน ทุ่ม
ก็รู้สึกแต่ว่า เบสนี่คือจะแน่นมากครับ สำหรับเจ้า Harman Kardon ONYX Stereo 5 ครับ เป็นลำโพงบลูทูธ สำหรับสายแคมปิ้งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แนะนำครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ